อ่ะเริ่มบรรเลงนะครับ มาดูลุ้นพร้อมกันว่าจบหรือไม่จบครับ ก็ขอบคุณหลายคอมเมนต์นะครับ FC เดี๋ยวรอลุ้นว่า เอาไปขุดไปตักมันจะมีอาการติดโหลดไหม จะเป็นที่ปั๊มโซล่าหัวฉีดจริงไหม มาลุ้นไปพร้อมกันครับ แต่ขอบคุณครับ หลายคนว่าช่างคนนั้นคนนี้ดีครับ นี่เราจัดทีมช่างนี้มาแล้วนะมันไม่สามารถข้ามหน้าข้ามตาไว้ได้ครับ ผมแค่ทำคอนเทนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์ครับ เพื่อเป็นแนวทางเป็นความรู้ช่วยกัน เอาเริ่มนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ควันไม่อะไรนะไม่มีอาการควัน ไม่มีควันขาวควันดำปกติ โอ้โรลเลอร์แตก โรลเลอร์หลังแตกเลย เลย เออคือเก้า ฮะ เนี่ยโหลดเหมือนเดิมครับ นั่นน่ะ โอ้ยหมดไป20,000ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเห็นไหม เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ แค่ขุดอากาศนั่นเอง นะเห็นไหมครับมันโหลดมันไม่มีควันเลย บางคนบอกว่าเทอร์โบพังอ่ะเทอร์โบพังปกติ เทอร์โบพังคืออะไร คือแกนเทอร์โบรั่ว ใบฟาดแตก น้ำมันเครื่องก็จะเข้าห้องเผาไหม้มันก็จะควัน นะโหลดแล้วครับโหลด บางคนบอกว่า ทำไมเชื่อคนนั้นคนนี้ทำไมไม่ทำเอง สู้เข้าใจบอกว่า เราเรียกช่างมาดูแล้วอ่ะแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ย แล้วสู้จะไปเถียงเขาน่ะแล้วจะบอกเรียกเขามาทำไมแล้วก็หวังว่าให้มันจบ ก็อันดับแรกก็ต้องให้ช่างปั๊มดูแลก่อนครับแล้วเขาจะว่ายังไง เขาบอกว่ามันก็เสื่อมอายุตามการใช้งานอ่ะ บางทีรถ10-20 ปีอ่ะปั๊มยังไม่เคยเช็คเลย ก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนปั๊มโซล่าหัวฉีดปกติครับเปลี่ยนลูกปั๊ม ตอนนี้หมดไปเกือบ 20,000 แล้วครับทั้ง สรุปว่า เหมือนเดิมครับโหลดติดโหลดเหมือนเดิมครับ ก็ช่างบอกว่า ก็ต้องเปลี่ยนหาไปเรื่อยๆครับ เรียกว่าจับ สรุปก็ที่ทำมาทั้งหมดก็ไม่มีประโยชน์ครับ แต่ช่างบอกว่า มัน น้ำมันน้อยกว่าเดิม เปิดน้ำมันน้อยกว่าเดิมแต่ทำงานได้เหมือนเดิม ก็ สรุปว่า 2-3 วันหัวฉีดกับปั๊ม หมดไปเกือบ 20,000 ไม่จบต้องมาไล่ที่ระบบ pressure อีกนะครับ นี่บางคนบอกว่าเสื้อพวกนั้นพวกนี้นะ เราจ้างช่างมาแล้วนะเราให้เขามาดูแล้วแล้วก็ช่างแมคโครมาต่างหากนะตอนนี้จอยังไม่ได้ใส่นะเขาเอาจอไปเช็คอยู่ ไปดูว่ามันติดโค้ดติดอะไรหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าเราทำเองนะนี่เราไม่ได้ทำเอง ช่างเขามาแกะตัวนั้นตัวนี้เขามาดูกล่องดู pressure ดูปลั๊กดูอะไรปกติหมดไม่ได้เป็นไร มันไม่ใช่ว่าเราจะทำเองนะนี่ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไอ้ที่เราถ่ายให้ดูเราไม่ให้เห็นช่างเฉยตอนนี้ช่างก็พรุ่งนี้จะเอากล่อง หน้าจอครับกล่องอยู่ปกติ นะ ก็ เดี๋ยวต้อง งมเหมือนกัน <laughs> งมต่อไปครับมาดูอาการว่าจะเป็นยังไงจ่ายเงินอยู่ครับ